บ่มเข้าตาเลยอะ ชอบ 16,000เลยเหรอ วันนี้นะฮะได้ฤกษ์งามยามดีนะฮะเราจะมาเลือกกระเบื้องให้กับบ้านเราบ้างนะครับ การที่เราไปดูบ้านคนนู้นคนนี้มาเยอะแยะมากมายแล้วเนี่ยบ้านเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวตามมาดูเลยนะครับ ตอนนี้เรามาดูกระเบื้องที่มันเป็นแบบว่าเศษหินที่มันเป็นแผ่นใหญ่สถาปนิกบอกว่าจะไม่เห็นรอยต่อ หน้าบ้านตรงนี้เนาะที่อยากได้เป็นเนื้อแมท
ตรงสีน้ำตาลก่อนเนาะครับที่เป็น
อ๋อตรงสีน้ำตาลตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่ครับสีน้ำตาลก็น่าจะต้องเป็นเนื้อแมทเพราะเวลาขึ้น
เป็นทรายทรายหน่อยปะ
ใช่พอขึ้นจากสระมันจะได้ไม่
ขึ้นจากสระ อันนี้มันยังลื่น
ตอนนี้เราดูส่วนไหนอยู่คะ
ๆส่วนที่มันเป็น terrace ครับ terrace ที่จะลงสระว่ายน้ำก็ต้องเลือกกระเบื้องที่มันแบบ เนื้อด้านๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวขึ้นมาจากสระว่ายน้ำแล้วล้มหัวฟาดตุย
บ่ได้อยู่สักคำ
มาได้อยู่สักกรรมนะเจ้า
ตัวนี้ก็สวย
ถูกด้วย ของถูกต้องเลือกนะ
อันเมื่อกี้900เหรอ
อันเมื่อกี้900อันนี้129เอออันนี้สวย นี่สวยมันเหมือนลายไม้เนาะ เอออันนี้มันจะแบบสากๆหน่อยอันนี้ได้ work ดิว
ว่า
แล้ววันที่เรามาซื้อเขาจะเซลล์อยู่ไหมเนี่ย
น่าจะ
อ่ะอันนี้สวยอันนี้สวย
เจไปไหน ล็อกตัวนี้ไว้ก่อน
แต่มันจะลายมันจะอันนี้ไหมอ่ะ
ใช่เดี๋ยวมันจะต้านกับตัวนี้
เออ
ว่าไอ้ตัวเมื่อกี้โอเคกว่า
เมื่อกี้เนาะโอเคกว่าเพราะเดี๋ยวเรามันจะมีลายอยู่แล้วนี่คืออะไรอ่ะพื้นหรอ แพงอยู่ แต่ถ้าเราเลือกงานที่มันถูกใจให้มันแบบว่าไม่แพงเราก็จะ happy ส่วนห้องนั่งเล่น
ครับสเปคก็คือให้เป็นผิวมัน
ผิวมัน
แล้วก็ลายหิน
ลายหิน
ครับ
ต้องเป็น glossy ป่ะ
ใช่ใช่
ทำประมาณนี้ไว้ใช่ไหม ก็ต้องประมาณ ไหนอ่ะ นี่เหรอ
อันนี้สวยพี่แอน อันนี้ดูแพง
เนาะ
ครับ
ลายกำลังแบบว่า ลายเหมือนพลอยอ่ะเหมือนมรกตอ่ะ พวกนี้มันเป็นแกรนิโต้ป่ะ
แรนดอมด้วย ใช่ใช่ครับ
อ๋อมันเป็น random ก็คือลายมันจะแบบไม่เหมือนกันเนาะ
จะไม่เหมือนกันครับมันจะดูเป็นธรรมชาติกว่า
อ๋อ ไปอยู่ตรงไหนได้บ้าง
รับได้
ห้องแต่งตัวเหรอ
ห้องแต่งตัว
อันนี้มันคือเท่าไหร่
3,800
ก็ไม่แพงนะ
ใช่
เนาะสักหนึ่ง เดี๋ยวมันมีตัวเลือกปะ ก็สวย ระหว่างอันนี้กับอันนู้นอันมันนู้นอันเมื่อกี้มันแบบเมื่อกี้มันดูแบบบ่มเข้าตาเลยอะ
กลับไปดูอีกทีสิ
กลับไปดูอีกทีนึง
สวยกว่า
เนาะมันดูแบบ
ใช่
ตุ้มเข้าตาเลยอะ
ก็
ตรงกลางห้อง walk in closet
ใช่ตรงนี้เลย
มีความมูเตรูนี่คือเหมือนแบบเป็นองค์ศิวลึงอะไรอย่างเงี้ยมีความแบบว่า ชอบ แต่ราคาก็แรงอยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
ครับ
16,000เลยเหรอ นิดเดียวเอง เนาะ อันนี้คนมองมันจะว้าวกว่า เข้ากันนะกับห้อง
มันได้สีทอง
เออมันได้สวย
งั้นเลือกตรงนี้ก่อนตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาหินอ่อนสีขาวก่อนครับแล้วก็ มาสลับกับตัวหินสีดำ นะครับเอาสลับ
หินสีดำคือหินตัวนี้เดียวกันปะหรือว่าไม่ใช่
กัน คนละอันครับอันนี้จะให้ผิวมันแล้วก็ตัวนี้จะให้ผิวด้านเพื่อว่ากันลื่น
อืม ด้าน โอเค
ครับ
ให้เลือกสีดำก่อน
เอาสีดำก่อนหรือว่าเอาแบบ
ว้ายแบบนี้ก็สวย
นี้สวย
คือไม่ต้องคิดเลยอ่ะ
แต่
แต่มันไม่ใช่สีทอง มันมีสีทองปะ
แผ่น ประมาณ8,000
แผ่นละ700 8,000
หรือจะประกอบเองไหมครับ
ประกอบเอง
ตัวอันนี้มันไม่
ประหยัดกว่าเยอะไหมอ่ะ
มัน
มันแพงเพราะว่ามันเป็นอีตัว
มันไม่ได้แรนดอมด้วย
อ๋อมันไม่แรนดอมใช่ไหม
ครับแล้วพอเราหมุนปุ๊บอะไอ้เส้นเส้นเส้นอะ
หาย
ใช่มันจะสลับกัน
อ๋อโอเคงั้นไม่เอา จริงๆอ้างจริงๆอ้าง8,000
ตัวนี้
ที่ว่าลายมันปลอมไปนิดนึงอะ
หินสีดำด้านครับ
สีดำได้ หรือว่าจะไปดูของคอตโต้คะตัวนั้นจะ random หนักหน่อยนะคะก็คือ random แบบ หนักเลยอะไม่เหมือนกันสักแผ่นเลยเดี๋ยวพาไปดูนะคะ
ได้ครับ พื้นได้ใช่ไหมครับ
ดูได้ค่ะตรงนี้ที่จะดูโชว์
แต่มันเป็นขาวดำมาสิเนี่ยตรงเนี้ย
เหมือนกัน
อ๋อตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันค่ะ
เหรอแล้วทำไมสีมันคนละอัน
ใช่ เวลาใช้ไฟใช่
ไฟอ่ะ อ๋อใช้ไฟช่วย
แต่สวยอยู่นะ มันไม่เหมือนกันสักแผ่นเลย
ค่ะเป็น random เลยค่ะ
ตัวนี้เลย ใช่เลยครับใช่ครับตัวนี้
คือตัวนี้เลยใช่ไหม อ๋อโอเคพี่ว่าตัวเนี้ยสวย แบบในแบบอะสวยละ แบบในแบบอะโอเคละ
เอาออก
พอตรงนี้มันเป็นเนื้อกลอสปุ๊บพอมันตรงนี้มันเป็นเนื้อด้านมันได้อยู่ใช่ไหม
ได้ พี่มีเป็นที่มันเป็นเซรามิกผิวมันไหมครับ
มีค่ะมันมีของคอตโต้ตัวหนึ่งแต่มันจะไม่ได้แบบ
ไม่ใช่ลายนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ลายนี้ใช่เรียบร้อย
โอเคเรียบร้อยคุยกันเรื่องแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีของหรือเปล่าเดี๋ยวเขาต้องเช็คสต็อกกันอีกทีนึงโอเคสำหรับวันนี้นั่นไงลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะฮะ EP ต่อไปเตรียมตัวดูว่าเราจะมีความคืบหน้ายังไงกันบ้างนะครับยังไง EP นี้ลาไปก่อนแล้วยังไงฝาก Subscribe ช่องนะครับกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็เป็นกำลังใจติดตามกันด้วยกดกระดิ่งช่องด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับ